สวัสดีครับ วันนี้ รีวิวเลโก้ ช่องรักคุณ Channel นะครับ กำลังหัวร้อนอยู่นะครับ หัวร้อนเรื่องอะไรไม่ทราบเหมือนกัน หัวร้อนเรื่องอะไรเนาะ โอ้กำลังต่อ รถที่เรา ชอบเป็นรถโปลิสตะกี้เนี่ย กำลังคอมเมนต์ เหลืออยู่ไม่กี่ชิ้นเองครับ ขอบคุณครับ
ครับ
หันหน้ามานี่หน่อยครับ พูดสิเรื่องอะไรลูกรีวิวเลโก้อะไร
อันนี้มันเป็นแบบโพลิสตอนนั้นผมจะบอกว่าจะทำ part 3เร็วๆแต่ว่าคือมันมียูทูบอยู่ก็เลย ไม่ได้ทำก็เลยไม่ทำ
ก็เลยลืมทำ ผ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ยลูก เกือบชั่วโมงแล้วนอนดู ไอ้ YouTube เล่นอยู่ใช่ไหมลูก ไม่ตอบลูกอันนี้ก็ บรรยากาศ บนบ้านนะครับ
ต้องระวังตอนนี้ยังไม่มีใครกด sub สักไม่มีใครกด sub สักคน
ไม่มีใครกด sub สักคน กดกระดิ่งก็ไม่มีใครกดเลยลูก
ไม่มี
อ๋อ ก็ทำไปเรื่อยๆทำช่องของ รักคุณ Channel ไปเรื่อยๆนะลูกนะ บางคนเขาก็มา เขาอาจจะ ไม่ยังไม่รู้เนาะ เราก็ต้องอดทนทำไป แล้วก็วาดรูปถึงไหนแล้วลูก วาดรูปเราก็ต้องวาดเนาะ การไปเที่ยวเดี๋ยวจะเอาคลิปเก่าๆมาลงเนาะ แล้วคุณที่พูดเรื่องผี เรื่องอะไรนั่นที่บอกนะ เดี๋ยวจะมาลงนะครับ วันนี้จะบอกท่านผู้ชมว่าไงครับ
คือว่าตอน2 ทุ่มนะครับ เราจะมีคลิปเล่าเรื่องผีครับ
มีคลิปเล่าเรื่องผี วันนี้อาบน้ำอาบท่าก่อนแล้วมาทำ คลิปเรื่องผีเหรอครับ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับ สวัสดีครับโอเค